ฮัลโหลสวัสดีครับ กับคลิปช่องกับคลิปช่อง คลิปนี้ ต้องทอดกันชนก่อนเลยครับ ทอดกันชนออกเลย ไม่ไม่ทอดไม่ได้ แรงอัดไม่มีมันเราไม่รู้เหยียบเดี๋ยวทอดกันชนมันจม เอาเราทอดกันชนออกแล้ว อัดได้สบายเลยทีนี้ เดี๋ยวทอดกันชนก่อนครับไปลุยกันต่อ อ่าหลวงพ่อเล่นกันเดี๋ยวไปก่อนครับ เรายังบัดดี้ดีๆกว่าว่าโตปุ๊บมาปั๊บเลยแล้วกันจนเราก้าวไม่ได้ครับ เลยกันนัดว่ามันตัวเล็กตัวป้อม จ้ามีติดอยู่เนาะ ซึ่งก็เราไม่ต้องตามเลยแต่ตัวผมตัวเองยีก้าวไปเปลือกันจน แรงยีก้าวไปเปลือ เรายังบัดดี้เราไม่กลัวเลย ตัวปุ๊บมาปั๊บเลยแกไหนก็มาบัดดี้เรา เก็บตอนได้แล้วตอนได้แล้ว ป่าไปตั้งวันนี้เลยตอนไหนเนาะนกตัววันนี้ตาเราตอนไหนนี่ออกไอ้นั่นหลังเลื่อนเป็นทิปตัวเนาะแต่นี่เราต้นเนาะนกตัว โอเคพร้อมลุยพร้อมลุย พร้อมลุยครับพร้อมลุย ป้านยิงบัดดี้ โอเคนะบัดดี้นะ นำนำต้มนำต้มรักตีไหม <laughs> เฮ้ย อุตส่าห์ป่าสีแดงแดงนิดมาเลยเลยบัดดี้เรา ไปครับ แลนไหม ก็เปือนก็ไม่ดีครับมีได้เปือนมาช่วยถึงที ไม่ใหญ่ก็ไปใหญ่อันครับ ก็ไปมิตรภาพเลยเปือน โกนองโกนอง รู้จักกันปีเลือแล้ว ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ เลยไม่ตอดเปื้อนน้อยน้อยนุ่ตั้ง ย่องกันตุกเตียวบ่ย่องบ่รถดุดเอา ลื่นขึ้นไม่ได้พันรอ แต่ถ้าว่าต่อกันจนมานี้แล้ว จะเต็มไปเลยครับ อ่าเกียร์ช่องอะร้อนเห็นไหมกะเดี๋ยวเกียร์หนึ่งไม่ร้อนเลยมีกันจน เกียร์หนึ่งไปไม่จะร้อนเลยมีกันจน นี่เกียร์ช่องร้อนแล้วนี่เกียร์ช่อง โอเคครับคลิปนี้บายบายครับ สวัสดีครับผม